ครได้ยินเสียงไหม ฮ้อนอีหลี ถอนหายใจก่อนเมื่อยแห้ง ให้ได้ยินได้ยินค่ะ อะไรได้ ไม่เหนื่อย โอเคไม่เป็นไร เหนื่อยเลย ของไม่ครบหรอกแต่พี่สาวเลยหนัก หนักหน่อยก็เลยนั่นน่ะค่อยมาเอาใหม่ หิ้วเยอะหนัก ดูพี่สาวเลยไป อากาศวันนี้ไม่ดีเลยเหมือนฝนจะตกรีบเข้าบ้าน ถ้าฝนตกนะยุ่งเลย ไม่รู้แม่แม่แม่ <coughs> ฉันแม่ก็ออกกำลังกายตอนนี้ก็บ้านเรากี่โมงแล้วห้าโมงยี่สิบเจ็ดใช่ไหม นะ ห้าโมงยี่สิบเจ็ดใช่ปะ เข้าบ้านกัน เหนื่อยเลยพี่สาวเลยหิ้วของหนัก เพราะว่า หมอห้าม หิ้วหนัก สิ่งละ พาซิ่งกลับบ้านเนี่ยฝนจะตก รัดเข็มขัดนะตัวเล็กไอ้ด้า อย่าลืมรัดเข็มขัด เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวกัน ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน เจ้าสายลุยพี่สาวเลยไม่มีถุงมือพี่สาวเลยขับรถอยู่ แล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านไปคุยกันที่บ้าน ใช่ไหมโจ้เอ๊ะโจ้สายลุยหรือเปล่า ได้ยินพี่สาวเลยไหม ดูอากาศวันนี้สิ โอ้โหสุดยอดเลย พี่สาวเลยจะพาทำก๋วยเตี๋ยววันนี้ ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือเสียงที่ได้ยิน เขาจะไม่ค่อยให้ precedenza เราเท่าไหร่ precedenza คือให้ทาง precedenza ไซเตอรี่คือให้ทาง กลับบ้านกันจ้า พี่จี้ไปจ่ายกับข้าวพาไปจ่ายกับของในห้างไม่รู้ว่าผิด ติดหรือเปล่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูทีหลังถ้าเกิดว่าติดก็ต้องลบทิ้ง ให้ช้อปปิ้งซื้อของครับผมไปซื้อของมาตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน ขับรถกลับบ้าน โจ้สายยน อ่า พี่มาแล้วพี่สาวเลยอ่านไม่ผิดหรอก น้องโจ้น้องโจ้ ขับรถกลับบ้านน้องโจ้รัดเข็มขัดด้วยน้องไอด้าด้วย ไม่ไปเร็วหรอกไปไปช้าๆ แต่วิวสวยนะ ข้างทาง เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวพาทำกับข้าว ช่วงมันตอนนี้มันเที่ยงครึ่งแล้ว ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวปุ๊บก็จะทำลูกชิ้น ทำลูกชิ้นเราจะได้คุยกันนานเลยแหละวันนี้แล้วก็ค่อยจะไปขึ้นไลฟ์ประมาณสองทุ่ม แต่อย่างอื่นก็ทำน้ำซุปก่อนเย็นนี้จะกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวมาก มากมากก็ต้องทำเอง เครื่องก็ไม่ครบหรอก เอาเท่าที่มี ไฟเขียว ก็มาปั่นจักรยานแบบนี้แหละเราก็ไปเร็วไม่ได้มันอันตราย ถ้ามันไปเกี่ยวเขานิดเดียวเราก็ผิดถึงแม้เขาจะ เขาจะไม่อยู่ในเส้นทางที่เราที่เขาต้องปั่นน่ะ แต่ถ้าเราไปเกี่ยวเขาเป็นรถใหญ่ก็ผิด เราน่ะผิด เราก็ต้องระวังแต่เขาก็ปั่นเหมือนเป็นเจ้าที่เลยนะแบบ เออ ไม่มีการหลบให้เราเลยนะเราต้องหลบเขาเองถึงแม้รถจะสวนมาเราก็ต้องให้เขาไปก่อน ใหญ่มาก สุดยอดเลย โอ้ปวดหัว อืม เดี๋ยวไปถึงบ้านนะคุยกัน